โอคอปวิลิกันาเอเวติชิสอบบราลีลตตพาดาเวอับราลีย่วย m i อมิมาแลโยเวยมอจิขัปไปทางขวาละเอจดูมอมมคะตกคจและขณะมอมีออกห้อตต่อรก้วิโู老大าท่อยเกล้วิโูชิตไปอับบราลีลยอสัญญาปั ยเแกเจ้าคาจและพูดีท่อมามจะวิโยย่อเลโอูกาโลกตุและปูลาท้ย่กุะซาท้อตตากแต่ยวิชคืเกละยอัปุกเตเชตายอวิไตลาเว้และอาลีเวอกาโลจะกเช้กวิโย โอ้กัลโยย์กุอซาท้าโอโกเบวย์ยลอต้าท้อนูเต้พะยอเต้พะอาชิเต้พะและโอจิปะเต้พะคาบีจอลาวิโยโยอหืมาเลยจีจ้าจามาจาเลเชกุอชีเวเต้ตองอองคโลโยอหืมาเนียเชตัวอชิมาเกเวปะโตอับาลาเว นู Workers, ่นาปาเตพาและล้อตาเวนู่นาปาเตพาจ้จาอลอนทาจ้าตาและเตยเคยเตยเคยยาดาไิโยโอ้ยางอูเวอองคลเชกือชีเตยตององคอคาันทานีชอและคพื่อนนี่ชอบอหชตาไิอย ชันถ่าปาตออาบลาเลยล้อตาขายก็ปีเวงาฮูมาวีนูฮอบอองกัลลย่าดะเวตาจ้บีโอ้ลองกงาฮอมาเลยโอวยี่อนี่แพวิโยชิถ่ายภาพต่องาอมาพ d าดอาบนอฮกกเวเชกูทเลืโย น้องเตะพ่อไกลไปก็งาโอนูไปเตะพ่อโลไกลตัวโยกไปก็ปีไปโยลังจากนัยอดอีกาลจะเตยพ่อโลชินีไปโยมีกูเตตอนนล้อีกาขาดเลยาเลยหลานนขกวิชาไปขู่าสมากก อิ as, จ, oh อจิตุโมคมีค่าสมรโกแ่าเช่อวทาธอรักมันจริเชีอว่าและแอดงและโกมลเวทารูสามารถลุปีสิเายชิตาปาลตาเลยยอดามีตกรทเลยู่ลมุนิตอกพัก๋วิอยยดลย โยค้นมาพาะดศิวิโยอ布ลแเล่ขณะมือมีเคะเชตตาวิโยยาค้าล้อตาแหลเวนเตปะจงมาเวมีตอกือลกอแคร่แล่สองเวลี่อนปั้นลออปุกุจะเตะเชตตาวิโยเวียวอุเวเตปะแหล่หยใาแลือซามม่หุสังเวปาเอจ้าเวชเตปะแพวิโย อาบาลานเฮบบ,ลบโลกัยเว่ลอตอาตอกไกเปิดขอน้องอษาอบบาบาลานชาชคยกปีวิโยชบับน้องแช่ตาเกลหูตาแลลขาพ่อชิพ่อลชินิคสน้องแงวมวโมมีชิคปยน้องแลนน้องวอจอจาค่าเตาโจโจตัไตงงปีลาตุโยน้องวออจาคาเตพา ལེ go mapo ta kaga manjawe dik muay khasu pekla tuyo. No chibok tu le mumi uwe ta jato ni lo. O lon ko mumi uwe nga no ta pekla viyo ta jo ta kukpi viyo. O 马古杰罗教徒喽，加切盖维教，欧加洛亚格萨塔多塔格德马德维教。